แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดีจากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ โดยได้โพสต์ว่าข่าวดีสำหรับคนพิการ ขยายเวลาปล่อยกู้เพื่อประกอบอาชีพไม่เกิน 10,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ยพักหนี้ให้ 1 ปีนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ 10 มีนาคม 2564 ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งมีนายจุลินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ได้มีการอนุมัติขยายระยะเวลาการกู้ยืมเงิน เพื่อประกอบอาชีพกรณีฉุกเฉิน ของกองทุนพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ จากเดิมที่หมดเขต 31 มีนาคมนี้ ขยายไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2564 โดยปล่อยกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย พักหนี้ไม่ต้องจ่าย 1 ปีนะคะ ผู้พิการที่สนใจสามารถยื่นคำร้องผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ก็คือยื่นออนไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ยื่นด้วยตนเองกรุงเทพศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียวสำหรับคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคม ต่างจังหวัดศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนพม.โทร 1300 นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนพิการนะคะ ที่ขยายเวลาปล่อยกู้เพื่อประกอบอาชีพไม่เกิน 10,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ย พักหนี้ให้ 1 ปีนะคะ